อ่าต่อมาก็จะเป็นวิธีการติดตั้ง โซ่ราวลิ้นนะครับโซ่ราวลิ้นเข้ากับ เฟืองราวลิ้น เดี๋ยวก่อนทำการติดตั้งเดี๋ยวมาทำความรู้จักก่อนกันก่อน ไอ เฟืองราวลิ้นหรือว่าแกนราวลิ้นของเรดเดอร์มันจะมีสองตัวนะ ตัวล่าง ควบคุม การปิดเปิดวาล์วไอเสีย ตัวบนควบคุมการปิดเปิดวาล์วไอดี มีวิธีสังเกตง่ายๆครับ แกนราวลิ้นที่ควบคุม วาล์วไอดีเนี่ยมันจะไม่มีตัวลดกำลังอัดนะครับอยู่บริเวณนี้ มันจะมันจะเป็นแท่งเปล่าๆแบบนี้เลยนะ นี่คืออันนี้คือด้านไอดี ส่วนด้านไอเสียครับด้านไอเสียมันก็จะมีตัวลดกำลังอัด มันจะมีกลไกลดกำลังอัด นี่นะด้านไอเสีย จะมีกลไกลลดกำลังอัด เพื่อช่วย สตาร์ท เพื่อช่วยเวลาที่เราสตาร์ทนะให้มันสตาร์ทเบานะ สิ่งที่เราต้องรู้เราคือรู้ง่ายๆเลยว่า แกนราวลิ้นที่เป็น ที่อยู่ด้านไอเสียจะต้องมีตัวลดกำลังอัด โอเคเมื่อเรารู้เมื่อเรารู้แล้วก็ขั้นตอนถัดมาจะเป็นขั้นตอนการติดตั้งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องสักครู่ โซ่ราวลิ้นเรดเดอร์ร้อยยี่สิบห้าเนี่ยมันจะมี ร้อยยี่สิบสี่ข้อนะ ร้อยยี่สิบสี่ข้อ เป็นโซ่ซับเสียงครับโซ่ซับเสียง ค่อนข้างยาวพอสมควรครับร้อยยี่สิบสี่ข้อ หย่อนลงไปข้างล่างเลยครับ วิธีติดตั้งแกนราวลิ้นนะเดี๋ยว ที่ที่ตัวแกนราวลิ้นน่ะ เดี๋ยวจะเริ่มจากตัว ของ ไอ ดี ก่อน ให้เราสังเกตบริเวณนี้นะ มันจะมีขีด ขีด mark ครับ mark ที่ตัวเฟืองราวลิ้นเนี่ยเราเอาจะเอาขีดเนี่ยครับ วางให้มันขนานกันขนานกันกับตัว ฝาสูบบริเวณนี้ ให้มันขนานกัน วางอย่างนี้นะ ขนานกัน ชี้ไปทางด้านนู้นนะ ชี้ไปทางด้านนู้น ไอเสียก็เหมือนกันนะ ไอเสียก็จะมี mark ไว้นี่ mark อยู่ตรงนี้ขีด เส้นตรง เราจะวางแบบนี้ ก็ลืมไปการจะการที่เราจะ คล้องโซ่ราวลิ้นหรือติดตั้งโซ่ลิ้นนี่เราต้องหาตำแหน่งศูนย์ตายบนด้วยนะ ต้องยืนยันตำแหน่งศูนย์ตายบนด้วย ของรุ่นนี้จะยืนยันตำแหน่งศูนย์ตายบน ที่ล้อแม่เหล็ก เห็นไหมครับ เห็น mark T ไหมครับ เราจะเอา mark T ตรงเนี้ย ให้มันไป อยู่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับ ติ่งที่เครื่องยนต์ที่โผล่ออกมาเนี่ย นี่คือนี่คือตำแหน่งศูนย์ไตบนหรือว่าตำแหน่งที่ลูกสูบขึ้นสูงสุดนะครับ พอได้แบบนี้แล้วก็ อ่าเดี๋ยวมาติดตั้งกันเลย วางไปก่อนก็ได้ครับแล้วก็ขยับหา คล้องโซ่ก็ได้ก่อน คล้องไปท่าไหนก่อนก็ได้ครับค่อยขยับหาที่หลัง คล้องไปเลย พอเราเคาะแบบนี้มันยังได้ยังไม่ได้ตำแหน่งที่ที่ผมบอกในตอนแรกนะเราก็ เดี๋ยวมามาบิดเฟืองหาเอา อืมร้านนี้ ขนานกัน อันนี้เหลือนิดนึง โอเคให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ มองมองไม่ชัด นี่ แบบนี้นะไอเสีย แบบนี้นะไอดี โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เสริมให้อีกนิดนึงนะ ถ้าตำแหน่งถ้าตำแหน่งมันถูกต้องนะ ที่เฟืองราวลิ้นด้านไอเสียนะ มันจะมีเลขศรแล้วก็ลูกศรชี้ขึ้น ด้านไอดี จะมีเลขสามและลูกศรชี้ขึ้น ให้เรานับ นับข้อโซ่ราวลิ้นนะ โดยเริ่มนับที่ ที่ตัวหมุดของ ข้อต่อโซ่ราวลิ้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สองสามสี่สิบห้าสิบหก ตัวที่สิบหก จะต้องมาอยู่ที่ลูกศรชี้ขึ้น ของเฟืองราวลิ้นด้าน ไอ ดี นะ ที่มีเลขสามกำกับ นับเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ตัวที่สิบหก ก็จะมามาชนกันกับ ลูกศรชี้ขึ้น ที่โดนกำกับด้วย ตัวเลขหมายเลขสองของวาล์วไอของแกนราวลิ้นด้านไอเสีย คือสิบหก สิบหก สิบหกหมุดย้ำแปดข้อ แปดข้อนะ นี่คือการเช็ค ว่าเราติดตั้งถูกตำแหน่งหรือเปล่า หลังจากนั้นเราก็ประกอบทุกอย่างเข้าที่เลยครับไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วครับ ใส่น็อตล็อกน็อต ใช้ได้เลย โอเคเมื่อเราติดตั้งเสร็จประกอบเสร็จก็จะประมาณนี้นะ สังเกตนะสังเกต แกนเราลิ้นตัวล่างเนี่ย นี่คือตำแหน่ง การวางเฟืองเราลิ้นนะที่ผมขีด mark เมจิกสีน้ำเงินไว้นะ ให้มันตรงกันขนานกันกับ เส้นตรงนี้นะ ส่วนฝั่งไอดีก็เหมือนกันครับ ที่ผม mark ไว้เนี่ย ให้มันขนานกันกับตัวนี้ ส่วนความตึงโซ่ครับ นี่ครับ ความตึงโซ่ แข็งตักครับ โอเค ต้องไม่หย่อนนะถ้าหย่อน สตาร์ทนี่ตกเลยแหละ ที่ผมที่ผม ถอดเปลี่ยนเพราะว่า โซ่มันตกนะครับผมเลยเปลี่ยนโซ่